บุญบุญเนี่ยเรารอได้เรารอพร้อมกันได้เพราะเราจะได้น้อมถวายด้วยความงดงามจะได้ไม่หลงไว้นะเดี๋ยวถวายเสร็จพระคุณเจ้าไม่ได้กับพวกหลวงพ่อเราบอกกล้าบอกคือแหม่มเด้มุ้ยอาตมาบ่ได้บอกกล้าบอกเด้แต่ภาษาแหม่มเนี่ยไม่อายเด้ย่านมันกลัวขาดทุน <laughs> นะอ่ะครบหรือยังคะเดินตรงไปเลยค่ะคุณพ่อขาเดินตรงไปไปนั่งประจำเบื้องหน้าพระสงฆ์นะแล้วก็เดินตรงไปหาลูกเนนเนาะหาลูกเนนนะเดี๋ยวแหม่มเดินดูความพร้อมก่อนเออนั่งประจำด้วยงามมากเลยนะเราสิบแปดปีแล้วเรามีวินัยเป็นของตัวเองเรามีความเรียบร้อยนะมีความงดงาม ค่ะ ค่ะที่เหลือไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวจะให้มาถือกระเช้าด้านหน้ามอบโชเฟอร์พิเศษพิเศษเนาะนะคะ อ่ะ ค่ะเดี๋ยวแม่เพลินเดี๋ยวเดี๋ยวได้มาค่ะแม่นะ จะถวายสองกระเช้าก่อน กลัวจะไม่ครบกันเพราะฉะนั้นวันนี้โชเฟอร์โชคดีนะจริงๆแล้วโชเฟอร์ก็โชคดีทุกวันมีกองบุญร่วมถวายทุกวันเนาะอ่ะตรงนี้ครบแล้วจ้ะแม่ไปเรื่อยๆนะ นะไปนั่งหน้าเนรด้วยนะไปหน้าพระอาจารย์พระอาจารย์พันนะ นะครบหรือยังแม่ อ่าแม่นั่งตรงนี้เออนั่งเลยลูกนะครบหรือยังนะ นะแม่ไปต่อเลยค่ะเอาไปนั่งหน้านู่นหลวงพี่แดงตรงนู่นไม่ได้ได้บ่ ค่ะจ้ะ ค่ะอ่ะ ครบยัง อ่าอ่าตรงนี้นั่งตรงนี้อ่ะเดี๋ยวถวายฝากไปนะพร้อมแล้วเจ้าภาพยกกระเช้าน้อมถวายเบื้องหน้าพระสงฆ์เจ้าค่ะ สาธุสาธุสาธุอนุโมทา มิเอาเรียนเชิญโชเฟอร์โชเฟอร์มายืนตั้งแถวด้านหน้าโอ้วันนี้เพิ่งเห็นโชเฟอร์ก็วันนี้แหละสิบแปดปีไม่เคยรู้จักโชเฟอร์วันนี้เราจะได้เห็นโชเฟอร์ทุกวัด นะเดี๋ยวเดี๋ยวนับโชเฟอร์ถ้าเกินจะได้คัดออก ถ้าเกินเนี่ยเอาความหล่อเป็นเกณฑ์ <laughs> เอ้าเจ้าก็เป็นโชเฟอร์น้ำมูอยู่ติเอ้าแม่งก็ยืนน้ำมูตัวนี้มันก็โชเฟอร์คือกัน ตาโชเฟอร์ผู้หญิงยืนแถวเป็นแถวหน้ากระดานเดี๋ยวให้เจ้าภาพมามอบนะโชเฟอร์รับส่งพระนะ หมายเหตุโชเฟอร์รับส่งพระโชเฟอร์ขับรถมาเองกับทุกคนก็เป็นคือกันตัว อ่าโชเฟอร์รับส่งพระนะคะนับจำนวนก่อน นะนับจำนวนก่อนพี่พลอยากไปอีกพี่พลอยากไปพี่พลอยากไป นะอ่ะนับมีเท่าไหร่โอ้ยสองสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบห้าอุ้ยพอดีเออพอได้อยู่พอได้อยู่อ่ะคุณแม่มายกคุณแม่มาถือกระเช้า ค่ะ ฮะ แทนลูกไม่ได้ เออบอกทำรักแทนลูกยังก็รักแทนลูกครูยังไม่จะกี้ให้เนาะฮะ ก็ถวายโชเฟอร์เพิ่นว่าก็ต้องถวายมอบเดี๋ยวโชเฟอร์ได้ยะทาเดี๋ยวคุณแม่ลุกขึ้นมาถือกระเช้า <laughs> แม่บอกว่าแม่จะถวายโชเฟอร์คิดอยากดีอ่ะคุณสมจิตคุณสมจิตโสระถาวรลุกมาเลยค่ะถือกระเช้ามายืนประจำเบื้องหน้าโชเฟอร์ก่อนนะอ่ะคุณสำรวยนราเทียมคุณรัตนา นราเทียมคุณเยาวภาเหาะประโคนคุณพันธ์พรหมประโคนคุณปราณีอุตสาหะคุณเชิญแดงสีคุณแก้วเกื้อประโคนแม่แม่มายืนตรงนี้คนที่หนึ่งนะจะได้รู้ว่าใครมาแล้วนะแม่มายืนหน้าพี่บนคนที่หนึ่งแล้วที่ได้กระเช้าถือมายืนรอนะค่ะอ่ะอ่ะลูกยกมาเลยแม่มายืนตรงนี้เลยก็ได้แม่ไม่ต้องถือมาเขายกมาให้แล้วอ่ะแม่ยืนหันหน้าหาโชเฟอร์ ยืนหันหน้าหากันจะได้รู้ว่าคบกัน อ่าคุณเชิญแดงสีคุณแม่แก้วฮะ แม่แก้วก็ประโคนช่วยจำเลยเต็กเลียวกับชาวมอยอ่าช่วยจำไม่กันมาก โชว์ก่อนนะคะคุณแม่แพรอัธวังคุณประยุทธ์วรวงศ์ คุณเพลือนเย็นประโคนคุณธงชัยกลั่นประโคน เอาโชเฟอร์รถกู้ภัยด้วยหนึ่งคนเออเดี๋ยวลูกชายไม่ได้ อ่าขัดมาขัดมาบะโกนเอกใจ บะโกนอิสระแต่คัดใจ <laughs> อ่ะอ่ะเอาคุณแม่นะยืนประจำก่อนยืนให้ชนกันนะอ่าหนุนให้แม่เกื้อด้วยแม่เกื้อด้วยหนึ่งอ่า อ่าแม่ไหนอีกนะคุณธงชัยกลั่นประโคน คุณนวลดอขอไปขอ คุณท่านผู้ใหญ่รุ่งปรีนารำร้านกุ้งมอเตอร์คุณแม่มณีแดงสีค่ะคุณพ่อรอดชัยศรีรำคุณอาทิยารอบแคว้นคุณชัยวัฒน์สุขประโคนคุณหนิงไกรสอน